สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเขาใหญ่ เฟลมากอะว่าแบบทำไมรัฐบาลเขาถึงต้องทำแบบนี้กับเราด้วยอะไม่เป็นไรนะคะทุกคน เฮ้ยคือมันดีมาก คือมุมเนี้ยคือแบบดีมาก สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่เขาใหญ่ คลิปนี้นะคะตั้งใจจะพาทุกคนมาเที่ยวที่เขาใหญ่นะคะสองวันหนึ่งคืนก็คือใกล้ๆกรุงเทพเราก็สามารถแบบมาถ่ายรูปอะไรเงี้ยขับรถกันมาชิลๆนะคะ ซึ่งตั้งแต่ยังไม่มาก็คือเกิดเหตุการณ์เลยต้องขอเล่าก่อนว่าคือทุกคนรู้แฟนคลับรู้และโลกรู้ว่าถ้าเรามาเที่ยววันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมากๆแบบมากๆเลยนะคะ
เราก็เลยจองล่วงหน้าก่อนหนึ่งเดือนนะคะ เพื่อที่จะได้มีเวลาแบบเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเผื่อที่พักเต็มด้วยอะไรเงี้ยเพชรก็จองมาในวันอาทิตย์คาบจันทร์นะคะ มันก็จะเท่ากับว่าเป็นวันแบบธรรมดาที่คนทำงานกันเนาะก็คือคนอาจจะน้อยเราอยากมาแบบสงบสงบถ่ายรูปได้สวยๆแบบไม่มีใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
และพอหลังจากที่จองไปได้ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะคะทุกคนก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นคือรัฐบาลประกาศให้วันที่เพชรจองมาเป็นวันหยุดและคือมันจะหยุดติดต่อกันสี่วันค่ะทุกคน
และคือไอเราที่อยากมาแบบสงบสงบกลับกลายว่าเราจะต้องมีผู้คนมาด้วยนะคะ
คือเฟลมากๆคือคิดออกเลยอ่ะทุกคนว่าแบบเวลาเรามาถ่ายรูปที่คาเฟ่อะมันจะเป็นสภาพแบบไหนนะคะคลิปเนี้ยเพชรตั้งใจที่อยากจะไปเปิดคลิปที่คาเฟ่แรกนะคะแต่เหตุการณ์ก็คือเกิดขึ้นอีกว่าคาเฟ่รถมันเยอะมากทุกคนและคือคาเฟ่ที่เราจะไปเนี่ยคือ Fairies Cone นะคะ นี่เป็นแบบนี้เลยรถเยอะมากและคือคาเฟ่เนี้ยเป็นคาเฟ่ที่เล็กมากนะคะข้างในคาเฟ่เขาจะจอดรถได้น้อยมากคนที่เขามากันอะจอดแบบข้างถนนอะมันวิ่งได้แค่เลนเดียวแล้วมันต้องสวนกันนะทุกคนซึ่งแบบ เฮ้ยมันไม่ได้อะแล้วคือมันรถติดแบบก็เลยโอเคถอดใจแล้วก็แบบโอเคงั้นคาเฟ่เนี้ยผ่านไปเพราะว่าในแผนที่เรา plan มาเนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณแบบสามคาเฟ่นะคะ fail มากอะว่าแบบทำไมรัฐบาลเขาถึงต้องทำแบบนี้กับเราด้วยอะไม่เป็นไรนะคะทุกคนก็ปลอบใจตัวเองแหละ <laughs> เดี๋ยวเราลองไปดูคาเฟ่ที่สองนะคะว่าจะเป็นยังไงเราสามารถที่จะถ่ายรูปได้ไหมนะคะไปกันเลย
Kicks.
อ่ะทุกคนเราก็มาถึงที่คาเฟ่กันแล้วนะคะ คาเฟ่นี้ชื่อว่า Journey Cafe นะคะ มันจะอยู่ในตัวรีสอร์ทโรแมนติกนะคะ ทุกคนมีลานจอดรถกว้างอยู่นะ ก็สามารถเข้ามาจอดรถกันได้เลย ร้านนี้ก็จะสไตล์สีขาว สีเขียวอะไรอย่างเงี้ย การแต่งตัวก็จะเป็นแบบโทนแบบสีขาว สีเหลืองมินิมอล ถ้าตัดเขียวอ่ะก็สวยเหมือนกันแบบมีหมวกไม้ๆอะไรอย่างเงี้ย ก็คือได้เหมือนกันนะคะ ทุกคน แล้วก็ราคาร้อยอัพขึ้นไปนะคะ รสชาติเนี่ยก็โอเคอร่อยนะคะ ทุกคนก็ลองมาดูกันได้นะคะ ไปดูรูปกันค่ะ อ่ะทุกคนเราก็มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ โรงแรมที่เพชรมาพักในวันนี้ก็คือโรงแรมเทมวัลลีนะคะ เขาใหญ่ ก็จะเป็นสไตล์แบบลอนดอนอังกฤษอะทุกคน คือชื่อโรงแรมอะมันมาจากเนี่ยแม่น้ำเทมนะคะของลอนดอนห้องพักของเราเปรียบเสมือนกับชุมชนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเนี่ยมันก็จะเป็นสไตล์นี้เลยคือแบบสวยมากใครอยากไปต่างประเทศตอนเนี้ยก็คือแนะนำที่นี่เลยนะคะ
Kicks. I've been looking for them all my life. Tricks. I'm playing everyone I meet. But somehow you were bulletproof, impervious to all my moves. You swept the sweeper off of his feet.
ทาดาเปลี่ยนชุดแล้วนะคะทุกคนชุดนี้คืออยู่ต่างประเทศจริงๆนะคะ ก็คือแบบทนร้อนนิดนึงนะ เพื่อที่เราจะได้รูปก็เดี๋ยวลองไปถ่ายรูปกันเลยค่ะ
Way it burns. I never knew we could feel this way. Now that I do.
เฮ้ยทุกคนคือแบบไม่อยากจะโม้เลยว่ารูปคือปังมาก เฮ้ยคือมันดีมากคือมุมเนี้ยคือแบบดีมากดูดิทุกคนเหมือนแบบอยู่ที่แม่น้ำเทมส์จริงๆเลยนะคะ ทุกคนคือมันดีมาก
The way it burns. The way it burns.
Feel this way. Now that I do, I want it every day. Ooh.
Good morning ค่ะทุกคน เดี๋ยวเรากำลังจะไปกินอาหารเช้ากันนะคะ ก็กินอาหารเช้าเสร็จแล้วก็ไปอีกหนึ่งคาเฟ่แล้วเดี๋ยวเดินทางกลับกันเลย ถ้าเรากลับสายมากอะรถมันจะติดนะคะ เพราะว่ามันเป็นเส้นอีสานด้วยไง แล้วมันเป็นวันหยุดยาว เดี๋ยวลองไปดูนะคะว่าอาหารเป็นยังไงบ้าง คือประทับใจอะไรรู้ป่ะ ประทับใจสับปะรดมาก
มันหวานทุกคน คือแบบมันควรจะประทับใจอะไรอย่างอื่นไหมอะ
ก็เดี๋ยวจะไปเก็บของแล้วก็ถ่ายรูปกันที่ที่พักอีกนิดหน่อยนะคะ ทุกคนคะ คือคาเฟ่ก็คงไม่ได้แวะนะ คือเพชรไปแล้วอ่ะ ก็รู้สึกว่าแบบมันเขียวเขียวไปหมดเลยอ่ะ ก็แบบไม่ชอบโทนเขียวอะไรหมดเลยขนาดนั้น แต่ข้างในอ่ะ มันก็มีที่ถ่ายรูปแหละ แต่คือแบบไม่สู้กับความร้อน แล้วก็ไม่สู้กับคนจริงๆนะคะ ก็เลยแบบออกมาเลย แล้วก็เป็นห่วงด้วยกลัวว่ารถจะติดนะคะ ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาแวะซื้อของฝากและเดี๋ยวกลับกรุงเทพกันค่ะ อ่ะทุกคนก็ซื้อของฝากเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้กะหรี่ปั๊บองุ่น น้อยหน่า ผลไม้ต่างๆ นานาโมจิ ก็ทริปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคน เพราะว่าคนก็เยอะมากๆ คือแบบไม่สู้จริงๆนะคะ แล้วก็เป็นห่วงด้วยกลัวว่ารถจะติดขากลับนะคะ ก็เลยต้องรีบนิดนึง แล้วก็แบบไม่ค่อยจะมีอะไรสักเท่าไหร่ในคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวใหม่คลิปหน้า รับรองว่าจะปังกว่านี้แน่นอนนะคะ ทุกคนก็คลิปนี้เป็นคำเตือนแล้วกันว่าวันหยุดยาวหรือวันอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบประมาณนี้คลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวไหนก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย อันนี้คือห้องพักของเรานะคะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน เข้ามาก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ นี่ แล้วก็มีกระจกตรงนี้